วันนี้แม่ชวนมาทำขนมแห่งความโชคดีและอุดมสมบูรณ์ กุยช่ายเผือก สูตรเด็ดแป้งบางนุ่มไส้แน่น ผสานกลิ่นหอมละมุนจากเผือกแท้ๆทุกคำ ซึ่งแม่ขอต้นทุนได้ชุดละ 18 บาท ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมจดสูตรและดูวิธีทำ พร้อมคำนวณต้นทุนกันอย่างละเอียดเลยค่ะ แม่เริ่มจากทำกุยช่ายเผือก ใส่เบกกิ้งโซดาลงในใบกุยช่าย คลุกเคล้าพอให้ใบกุยช่ายช้ำ ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม เกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำมันพืช ลงในภาชนะผสมให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำเปล่า ให้แป้งจับตัวเป็นก้อนสามารถนวดได้ จากนั้นนวดต่อประมาณ 5 นาที พอครบเวลาใส่น้ำเปล่าที่เหลือ ตามด้วยใบกุยช่าย ใส่เผือกครึ่งส่วน ผสมให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงในกระทะ กวนพอแป้งจับตัวเป็นก้อนยกลง ทาน้ำมันพืชที่ถาดให้ทั่ว ตักส่วนผสมกุยช่ายใส่ แล้วกดให้เรียบ โรยเผือกที่เหลือให้ทั่ว กดเบาๆ ให้เผือกติดกับแป้ง ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด ไฟปานกลางประมาณ 25-30 นาที หรือจนสุก ยกลงพักไว้ให้เย็นสนิท ตัดเป็นชิ้น ใส่ลงทอดในน้ำมันพืชร้อน ไฟปานกลาง จนเหลืองทั้งสองด้าน ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นจึงทำน้ำจิ้ม ใส่ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น ลงในหม้อ เปิดไฟกลาง คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน พอเดือดเบาไฟ เคี่ยวสักครู่ ยกลงพักไว้ให้เย็น ใส่พริกจินดา ผสมให้เข้ากัน ตักใส่กระปุกละ 40 กรัม เตรียมไว้ จัดกุยช่ายเผือกใส่ถาด ถาดละ 5 ชิ้น วางกระปุกน้ำจิ้มด้านข้าง จัดเสิร์ฟ มาเคาะต้นทุนกันค่ะ กุยช่ายเผือกสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด 7 ชุด ต้นทุนชุดละ 18 บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่ชุดละ 35-40 บาท ปรับราคาตามราคาวัตถุดิบ แพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก ก็กดติดตามแล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ